มาแล้วครับโดนแล้วครับเฮียสมชายมาแล้วงัดออกมาจากป่าจนได้นะครับโอ้โห ตัวนี้ปลาช่อนนะครับโอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยทีเดียวโอ้โห โอ้ยเย็ดเค โอ้โห โอ้โห
ดู
ใหญ่จริงนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้ ดูนะครับ
หมายที่สอง
เดี๋ยว มาแล้วนะครับโอ้โหเมื่อกี้มือไปโดนกดหลุดนะครับโอ้โหดูนะครับ ไซส์นี้ประมาณ2นะครับ2ได้นะครับ เกือบ2อ่ะโอ้ย ไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยทีเดียวเชียวอยู่ในนั้นครับนี่ถุงนั่นถุงขาว ถุงขาว โอ้โห
นี่ฮะ
โอ้ย
ช่อนยักษ์นะฮะ
ความยาวน่าจะประมาณ เกือบ70 เซนนะครับตัวนี้
นะ
<laughs> ยาวจริงๆ
มาถึงปุ๊บใส่เลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเหยื่อยางมาพาร่าเช่นเคยนะครับ อุ้ยหางขาด น่าจะโดนชะโดกัด
น่าจะใช่ โอเคครับตา
ตัวนี้ใช่ไหมที่กัดของนัปเปิลเมื่อวานอ่ะ
กัด2ทีครับ <laughs> ตัวนี้แหละครับบอกแล้วป่าบัวนี่แหละครับ
น่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม แก้แค้นให้แล้วนะครับนะฮะ
ติดตามตัวต่อไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะเจอกันอีกครั้งนะครับกับหมายเดิมๆนะฮะหมายบ้านกระเทียมนะครับวันนี้ก็มาถึงหมายประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับ บ่ายสามกว่าๆนะครับก็ มาลองลุ้นกันดูว่าจะมีตัวไหมนะครับนะฮะนำทีมโดนไตเปิ้ลเหมือนเดิมนะครับนะฮะไตเปิ้ล นะ ส่งเหยื่อไปแล้วนะครับไตเปิ้ลนะฮะวันนี้ก็มา2ชีวิตนะฮะ2ท่านนะครับนะฮะ มากับไตเปิ้ลนะครับ เมียดายังมาอยู่นะครับ หมายบ้านกระเทียมนะครับ
มาครับมาครับโดนอีกแล้วนะครับโอ้โหดูนะครับ อันนี้เป็นชะโดนะครับตัวนี้ เป็นชะโด
กัดโหดมากเลย
ตามมากัดข้างเรือเลยครับตัวนี้ มาพล่านะครับเหยื่อมาพล่าสีส้วม ดูครับเสื้อแดงหมวกแดงแรงฤทธิ์
ต้องไปเช็คนนหางหน่อยอย่างนี้ด้วยนะแม่งชะโดตัวนี้เล็กกว่าปลาช่อนคุณผู้ชม
ชะโดเล็กกว่าปลาช่อนนะครับ
เล็กกว่าปลาช่อนนะฮะ ชะโดป๊อกอีกแล้วครับนะฮะ
นั่นน่ะ gripper ในถุง
โอเค เนี่ย ทำอะไรนะเปิ้ล
ย่างหมูกินข้าวครับ
<laughs> เนี่ยฮะ มิติใหม่แห่งการตกปลานะครับนะฮะมาตกปลาชะโดนะครับนะฮะดู
หิวข้าวครับเราหิวข้าวครับ
นะครับ
รอเวลาปลาจิบเย็นๆสวยๆนะครับ
ทำกันขนาดนี้เลยครับ น่ากินนะ
ครับท่านผู้ชมทานข้าวนะครับวันนี้มาตีชะโดเหมือนเดิมแล้วก็เกิดอาการหิว เราก็เลยทำเมนู ย่าง3ชั้นนะครับ3 ชั้น
เบคอน
ดูนะครับท่านผู้ชม ได้ที่แล้วครับเราจะเป็นการลองชิมก่อนนะครับว่าจะอร่อยไหม น้ำจิ้มนะครับนี่น้ำจิ้ม เยี่ยมมากครับเดี๋ยว
บรรยากาศมันได้ใช่ไหม
ไม่มีอะไรอร่อยกว่ากินแบบนี้แล้วครับ รอปลาจิบเย็นๆนะครับวันนี้
เฮ้ย
ปิดยัง
รอกผมอะ
ปิดยัง ปิดแล้วใช่ไหม มาครับท่านผู้ชมทานข้าวครับ ได้เวลานะครับตอนนี้วันเวลาบ่าย 3แล้ว
3 โมงกว่า
บ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับ
ข้าวเที่ยงนะ
ข้าวเที่ยงกินข้าวรอปลาจิบตอนเย็นครับกินข้าวจะได้มีแรงต่อมาครับมาวันนี้ก็3ชั้นย่างบนเรือเลยนะครับ ร้อนๆ
หมดสมัยกับซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างมากินแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ฟิลครับ ซื้อมาก็แข็งกว่าจะได้กิน
หมูกระทะ
หมูละ หมูบนกระทะ ไม่ต้องรีบครับปลาจิบครับไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวค่อยตีครับเดี๋ยวค่อยตี
<coughs> สำลัก ไงเหมือนมีกระถินเมื่อกี้เก็บมาที่ไหน เหยียบยัง
เต็มตีน
<laughs> นู่นน่ะข้างหลัง
ครับ ผักธรรมชาติ กระถิน
ริมเขื่อน อยากกินอันเนี้ย
ผักกระฉูดเหรอ
ผักกระเฉด
นี่ผักนะครับนี่ ดูครับ
เดี๋ยววันหลังเอาหอยไป
ดูนะครับ นี่ผักครับ
ไปทำกิน
กินผักข้างผัก
จริงเหรอ กินได้
จริง กินได้ ยอดอ่อนๆมัน อะไรยอดอ่อนๆมัน ดูครับ นี่ครับ
ปลอดสารใช่ไหม
ทีมงานนี้ไม่มีอดตายนะครับแซ่บ โอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จรอชมผลงานต่อไปครับ ขออนุญาตกินข้าวแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผม
ได้เวลากลับแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็หมายกระเทียมเช่นเดิมนะครับ หมายกระเทียมเช่นเคย วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ได้ปลาช่อนไซส์ใหญ่ๆมา 2 ตัวนะฮะ ได้ชะโดไซส์ป๊อกมา 1 ตัวนะครับ วันนี้ก็ถือว่าทำคะแนนได้ดีพอสมควรนะฮะ ลงบ่าย 3กลับ6โมงเย็นนะครับเนี่ยขณะนี้ก็เวลา6โมงเย็นแล้วนะครับ ได้เวลาเดินทางกลับนะครับติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ว่าทีมงานแปดเซียนของเราจะไปเปิดหมายที่ไหนนะฮะ พาไปตกปลาที่ไหนนะฮะ มาเช็คหมายให้กับคุณผู้ชมนะครับ อันนี้ก็จะถึงที่เอาเรือขึ้นแล้วนะครับ ไตเปิ้ลก็ยังคันอยู่นะฮะ ยังตามไม่ทันนะครับ ก็เลยพยายามสะสมแต้มไว้เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยนะก็ไตเปิ้ลนะครับ เมียด่ายังมาอยู่นะครับนะฮะ ก็ไว้โอกาสหน้านะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไว้เจอกันครับ